การสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เพราะฉะนั้นมีเรื่องสำคัญหลายเรื่องที่อยู่ในหัวใจของกระผม อยู่ในสมองที่มีความคิด มีความที่อยากจะทำ ในฐานะเป็นลูกโคราช ผมขอยกตัวอย่างบางเรื่องที่เกี่ยวพันสตรี อสมได้พิสูจน์แล้ว ความเป็นอสมหมอประจำบ้าน ทั่วโลกยกย่อง แต่ยังมีอีกสตรีเยอะภรรยาในครอบครัวเขาจะเป็นผู้นำที่ดูแลเรื่องต่างๆได้ เพราะฉะนั้นสตรีจึงเป็นผู้หนึ่ง เราจะมีกองทุนให้กับสตรี ทุกตำบล เพื่อจะไปคิดไปสร้างในการพัฒนาร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เหมือนกับอาสาสมัครเกษตร เหมือนกับอสมที่เราจะมีกองทุนของเขา ผู้สูงอายุมีกองทุนเขา คนเหล่านี้จะมาพิจารณาร่วมกันในสภาประชาชน เราจะเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาให้มากที่สุด สตรีจะได้รับการดูแลบทบาทความสามารถการมีส่วนร่วมในการพัฒนา เพราะฉะนั้นหนึ่งในสมาชิกของสภาประชาชนจะมีเยาวชน หนึ่งคนมาจากสภาเยาวชน จะมีจากกลุ่มสตรีทุกกลุ่ม โดยเฉพาะประธานเขามีประธานหมู่บ้านประธานตำบล ประธานกลุ่มในระดับตำบลจะมาทุกคน เช่นกำนันทุกคน นายกอบตนายกเทศมนตรีทุกคน พอชสถาบันองค์กรชุมชนที่เป็นประธานมาทุกคน ประธานกลุ่มสตรีมาทุกคน มีห้าตำบลก็เข้ามาห้าคน ประธานอสม ระดับตำบลมาทุกคน ประธานผู้สูงอายุมาทุกคน เพราะฉะนั้นสตรีจะได้รับการดูแล สตรีจะได้รับการดูแลเรื่องสวัสดิการ เรื่องตั้งแต่การมีลูกการดูแลลูก จะได้รับการดูแลในเรื่องการมีส่วนร่วมในการพัฒนา เพราะสตรีคือผู้มีเวลาผู้ห่วงใยต่อสังคม ส่วนหนึ่งไปเป็นอสม แต่ส่วนหนึ่งคือร่วมพัฒนา คือสภาสตรีและกลุ่มสตรี เราจะให้ความสำคัญและมีกองทุนเฉพาะให้กับกลุ่มสตรี เช่นเดียวกับกองทุนของอสม ผู้สูงอายุและเกษตรครับ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้สตรีทุกคนนะครับ